ฟิล์มพี่ฟิล์ม ดูจากทรงน่าจะยังไม่ตื่น งั้นเราว่านะเราบุกห้องเลยดีกว่าพี่ฟิล์มไม่ตื่น โอ้โห อะไรเนี่ยพี่ฟิล์มนี่มันจะบ่ายอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ตื่นอีกเหรอ หืมอะไรเนี่ยนี่ก็ปิดเทอมแล้ววะเนี่ยนี่มันจะบ่ายอยู่แล้วนี่พี่ฟิล์มยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย งั้นเราว่าเราเข้าไปปลุกพี่ฟิล์มหน่อยดีกว่า ต้องค่อยๆเดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาตกใจ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม สงสัยไม่ได้ยินแน่ๆเลยอะงั้นเราเข้าไปดูในห้องหน่อยดีกว่า พี่ฟิล์ม น้องใจดีปลุกพี่วันปิดเทอม โหอะไรเนี่ยนี่พี่ฟิล์มยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มตื่นได้แล้วพี่ฟิล์มบ่ายแล้วเนี่ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม เราว่านะพี่ฟิล์มอะน่าจะ น่าจะง่วงจริงๆแหละ แต่นี่มันก็ปิดเทอมมาเนาะ เราว่าเราให้พี่ เราว่านะเราให้พี่ฟิล์มอะ นอนต่อก็ได้ไหนๆก็ปิดเทอมแล้ว พี่ฟิล์ม น่าจะง่วงจริงแหละงั้นโฟกัสไม่กลัวละ ขึ้นมาบนเตียงขึ้นมาบนเตียง สงสัยอยากนอนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมผ้าให้เดี๋ยวผมผ้าให้ โอเคฝันดีนะพี่ฟิล์มลงมากินข้าวด้วยล่ะ น้องใจร้ายปลุกพี่วันปิดเทอม โหอะไรเนี่ยวันนี้ปิดเทอมแล้วนี่พี่ฟิล์มยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ยนี่มันเที่ยงจนจะบ่ายอยู่แล้ววะเนี่ยอย่างนี้ปล่อยไม่ได้แล้วเราต้องเข้าห้องไปปลุกซะหน่อยละ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม ดูจากทรงน่าจะยังไม่ตื่น งั้นเราว่านะเราบุกห้องเลยดีกว่าพี่ฟิล์ม ไม่ตื่น โอ้โห อะไรเนี่ยพี่ฟิล์มนี่มันจะบ่ายอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ตื่นอีกเหรอ อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปปลุกเฮ้ย พี่ฟิล์ม ไม่ได้ยินด้วยพี่ฟิล์มตื่นได้แล้วมันจะบ่ายแล้วเนี่ย นี่มันจะ นี่มันจะเย็นแล้วเนี่ยพี่ฟิล์ม ทำไมหลับสนิทจังพี่ฟิล์มเฮ้ยพี่ฟิล์มตื่
โอ้ยอะไรเนี่ย
น ตื่นแล้ว
อะไร
เร็วแล้ว
ตื่นไปไหน
ก็ตื่นไงเร็วๆนี่มันจะบ่ายอยู่แล้ววะเนี่ย
แล้วตื่นไปทำอะไรอ่ะ
ก็ตื่นไปกินข้าวไปทำ
โอ้ยกินตอนไหนก็ได้ข้าวเนี่ยโอ้ยมันปิดเทอมเนี่ยโฟกัส
งานบ้านเนี่ย โอ้ยพี่ฟิล์ม ตื่น
มันปิดเทอมมาเนี่ย
ก็ใช่ไงปิดเทอมก็ต้องตื่น
ตื่นทำไมอ่ะ
นี่พี่ฟิล์มจะนอนถึงเย็นไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วตื่นไปมีอะไรให้ทำอ่ะ
เออตื่นเถอะ
โอ้ ยก็ได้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 โอ้ย
เออพี่ฟิล์มรีบอาบน้ำแล้วนะล้างหน้าแปรงฟันด้วย
โอ้ยเมื่อคืนอาบไปแล้วเมื่อเช้าไม่อาบ
ฮะ รีบตื่น
โอ้ยมันปิดเทอมแม่ทุกคน ตื่นทำไมเนี่ยปลุกทำไมเนี่ยปล่อยคนนอนต่อแม่ได้ไงเนี่ยคนจะนอนเนี่ย
พี่ฟิล์มตื่น
โอ้ยอยากตื่นมากก็ตื่นไปเออ ไปก็ได้
อะไรเนี่ยโหอุตส่าห์มาปลุกหวังดี
โอ้ย
ที่นอนก็ไม่เก็บอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยไปดีกว่า น้องใจร้าย ดูทีวี
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้
อ๋อนี่อะไรเนี่ยสมัยเด็กน้อยเนี่ยย้อมสีผมมาเนี่ย โอ้ย ไปเลยค่ะ
โอ้ยโฟกัสดูทีวีมานานเนี่ยขอฟิล์มเล่นบ้างดิทีวีเนี่ยขอดูมากผมจะเล่นเกม
เล่นเกมเหรอพี่ฟิล์ม
เออ
ไม่เอาอะพี่ฟิล์มโฟกัสมาดูก่อนจะไปแย่งโฟกัสได้ไงโฟกัสไม่ให้ดู
โอ้โหโฟกัสดูมันตั้งนานแล้วนะ ขอเล่นบ้างดีฟิล์มจะเล่นเกมเนี่ยฮะ
ไม่ให้หรอกพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็รอโฟกัสดูให้จบก่อนเซ เดี๋ยวโฟกัสดูอีกสักประมาณสามสิบคลิปก็จบแล้ว
อืม โอ้ยงั้นฟิล์มเล่นเลยแล้วกัน
อย่าไม่ได
นี่เลยเปิดแล้ว
้ พี่ฟิล์ม
นี่ไงเปลี่ยนเป็นเกมแล้วเรียบร้อย
โอ้พี่ฟิล์มอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นคลิปนี้
<laughs> ไหนเห็นเปลี่ยนเลยเล่นเกมดีกว่าเล่นอะไรดีนะเฮ้ยโฟกัสเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอาก็โฟกัสจะดูอ่ะ
อืม ฟิล์มก็จะเล่นเกมยังไงล่ะ
โฟกัสก็จะดูนะ
ฟิล์มก็จะเล่นเกมยังไงล่ะฟิล์มจะเล่น
โฟกัสจะดู โฟกัสจะดูโฟกัสจะดูโฟกัสจะดูนี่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 
จะเล่นจะเล่นจะเล่น เฮ้ยโอ้ยกันนี่ใจร้ายจริงๆเป็นน้องใจร้ายจริงๆใจร้าย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยก็เรามาดูก่อนแท้มาว่าเราใจร้ายได้ยังไง กินอะไรจุจุ ไม่มีอะไรหรอกดูทีวีต่อดีกว่า น้องใจดีดูทีวี ไว้สวย
โอ้ยโฟกัส ผมขอเล่นเกมบ้างดิบนทีวีเนี่ยก็เล่นมาตั้งก็ดูมาตั้งนานแล้วนะ
อ่ะไม่จะเล่นเกมเหรอ
ใช่ขอเล่นหน่อย
อ่ะก็ได้พี่เดี๋ยวโฟกัสหยุดดูก่อนก็ได้
เฮ้ย แต่วินเล่นเสร็จเดี๋ยววินให้ดู
โอเคโอเค
ขอเล่นสักพักหนึ่งแล้วกันสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสนั่งเป็นเพื่อนนะ
โอเค โอ้ยโอเคน้องใจดีจริงๆเลย
อ่าอันนี้
นี่เดี๋ยววินจะเล่นเกมให้ดูนะ
เกมอะไรอ่ะ
ฟิล์มเนี่ยเพิ่งแอบแม่เติมเกมไปนะ พันสี่อะ เติมไปเดี๋ยวดูนะนี่ skin ของมันเป็นยังไง
แอบเติมดิโอ๊ยสวยมาก
สวยไหมสวยไหม โหยวันนี้โฟกัสใจดีนะเนี่ยโอ้โห
อ่ะพี่พี่ได้บ้างพี่ได้บ้างอืม
อ่าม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 านี่ตานี่ขอแล้วกันนะอืมอันนึงเดินกันซุ่มซุ่มซุ่มยุ่มมองมองนะมองมองอยู่มองอยู่
มาแล้วมาแล้วยิง
มีพายุยิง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 ปัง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 
อ่า น้องใจร้ายกินขนม นี่มาแล้ววันนี้นะเราอะได้ขนมมาใหม่ดูสิ มีตั้ง มีตั้งห้ารสชาติเนี่ยน่ากินมากเลยอะเนี่ยนะบอกเลยเราจะกินคนเดียวให้หมดนี่เลยของของเราเราไม่แบ่งแน่นอนงั้นเราเริ่มกินเลยดีกว่าเอานี่กันช็อกโกแลตนี่น่ากินมาก กินอันนี้กินไม่ได้เอาออกก่อน จะกินไปไก่ข้างๆ อืม อร่อย
โฟกัสกินอะไรกันน่ากินจังเลยกินบ้างดิ
อ่ะไม่ไม่ได้ขนม
ไปกินบ้างชิ้นหนึ่งดิ
ไม่ให้อ่ะพี่ฟิล์ม
เอ้า
โฟกัสนะจะเก็บไว้กินคนเดียวเพราะขนมมันเนี้ยอร่อยมาก
โอ้ยขี้ห่วงอ่ะอยู่จะกินนะพี่จะกินพี่จะกินนะขอกินบ้างดิอยากกินนะ
ไม่เอาโฟกัสไม่ให้ ไม่ให้
โอ้ยโฟกัสขี้ห่วงขี้งกกินบ้างหยิบเลยชิ้นหนึ่ง
ไม่ได้
โอ้ยขี้งกอยากกินนะ
นี่มีไส้ด้วย
โอ้ยหมูยั่วด้วยกินบ้างเลยกินบ้าง
มา
โฟกัสนี่ใจร้ายจริงๆเป็นน้องใจร้ายมากน้องใจร้าย
น้องใจดีกินขนม นี่มาแล้วร้านประจำของเราวันนี้ซื้อมาสี่รสชาตินี่น่ากินมากเลยอ่ะกินรสไหนดีเนี่ย กินเอาเป็นบลูเบอร์รี่ละกันนี่รสนี้ไม่เคยกินเลยเนี่ย หืมกินหอมมาก อ่ากินกิน ฮะอืม
โอ้ยโฟกัสกินอะไรอ่ะ
อยากกินนี่มันขนมปัง
อุ้ยน่ากินนะอยากกินบ้างอ่ะ
เอาสิพี่ฟิล์ม
เฮ้ย ได้จริงเหรอ
ได้
ขอชิ้นหนึ่งนะโฟกัส
ได้เลย
ไม่อยากกินชิ้นเนี้ยใช่ไหม
เอาได้พี่หยิบไปเลย
โอ้ยแต่ผมไม่กินส้มนะอันนี้
อืม
ไม่เอาส้มออกไปก่อนมันกินยากไงหูยดูดิ ดูความแบบว่าม้วนของมันดิเนื้อขนมปังนี่คือดูจากข้างนอกก็รู้เลยว่ารู้เลยเลยว่าขนมปังเนี่ยมันมีหลายชั้นมากๆนะน่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าชิ้นร้อยสิบห้าชั้นไม่ผิดเว้ยกินแล้วนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยมีไส้ด้วย
โอ้ยอันนี้อาจไม่ให้นี่ไม่กินอันนี้
อ่าหนูก็ไม่กิน
โอเคงั้นกินแล้วนะ อืมอันนี้ อือหือ เฮ้ย เฮ้ยอร่อยอ่ะดูดิ ขนมปังแบ่งเป็นหลาย layer เลยทุกคน เฮ้ยอร่อยจัด อร่อยจัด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 อืม เฮ้ยขอบคุณนะโฟกัส
อืมก็กินอีกได้ไหมฟิล์ม
เดี๋ยว เฮ้ยผมกินอันนี้พอแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมซื้อมาเดี๋ยวผมซื้อมาฝากไว้นะ
โอเค
ผมไปละอืม
อันไหน
นี่คือ
นั่งกินก่อนสิ
เออ
อ่ะโอเคโอเค อืม
เฮ้ยโฟกัสใจดีจริงๆเลยเนี่ย ไปดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน